สวัสดีครับ อยู่กับบอสซ่าสตูดิโอนะครับ วันนี้ก็เก็บกบฟ้าครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปยัดให้ชินจิ max เลย ชินจิตอนนี้ผมบวกสิบเก้าแล้ว แล้วก็กิจกรรมวันคริสต์มาสก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นตั๋วห้าใบนะครับ อันนี้ของวันที่หกก็ได้ตั๋ว ได้กบฟ้ามาครับ ไปเดี๋ยวเราไปยัดให้ชินจิเลย ผมมีตัวจุติที่ไม่ได้ใช้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเอามาช่วยยัด ผมว่าน่าจะถึงสองร้อยสี่สิบนะ แต่ผมขอไล่เช็คก่อน เพราะว่าผมจะต้องใช้ตัวจุติไปสลับจระเข้ให้เป็นร่าง hyper นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าซีซี่แล้วกัน ซีซี่ได้ใช้หรือไม่ เดี๋ยวผมดูก่อน ซีซี่ไม่ได้ใช้นะ ยัดไปเลย แล้วก็ซอล ซอลนี่ไม่น่าจะได้ใช้เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแฮมุชแล้วกันครับ อืม โอเคครับ ไม่ได้ใช้ยัดได้เลย เวลสองร้อยสี่สิบพอดี ไปแล้วครับ สามสี่ เดือนที่รอคอย แม็กซ์สักที แคปภาพไว้หน่อย โอเคครับ cooldown Ranger ก็ลดลงนะครับ เหลือแค่ สี่จุดห้า วิ ผมคงต้องหากระดิ่งมาใช้ลดแร่แล้วล่ะ เพราะว่าแร่เด้งไม่ทันชินจินะครับ ค่าสถานะก็ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไป พี วี พี สักตาสองตาแล้วกัน ตอนนี้ก็ที่ผมลงคลิปนี่ก็น่าจะหมด อีเวนต์โคลาโบ Fire Force แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตู้ธาตุแสงมืดยอดนิยม ไม่ดิต้องเรียกว่าธาตุยอดนิยมเข้ามา แต่จะมีพวกแสงมืดนะฮะ ซึ่งที่ผมรู้มาก็มีบาวแสงกับโคนี่สล็อตครับที่เข้า ส่วนอีกสามธาตุผมไม่มั่นใจว่าตัวอะไร ที่เป็นธาตุไฟไม้น้ำนะครับ ผมคงจะไปหา ตั๋วกาชาจากพวกกิจกรรมมาเปิดหาเบาแสงฮะ เพราะถ้าเกิดได้เบาแสงมาก็ เอาเป็น hyper ก็น่าจะช่วยแบกทีมได้อยู่ เพราะว่าชินจิตัวเดียวแบกไม่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ว่าถ้าเกิดปั้น สุ่มไม่ได้เบาแสงก็จะปั้นจระเข้แทนครับ เพราะจระเข้มี damage skill บวกกับเกียร์คริสต์มาสที่ผมเพิ่งเปิดได้มา เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ใช่ วันคริสต์มาสอะผม <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันว่าตู้วันเข้าที่วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยแหละ ชินละนี่อึดเอาการเหมือนกันนะครับ แต่เสียดายนะตัวมันไม่มี damage แต่นั่นแหละเอาไว้ใช้แค่ ป่วนกับยืนขวาง ก็ได้อยู่สำหรับคนที่ ขาดตัวชนนะ ส่วนตัวชนที่ผมว่า มัน อึดแปลกๆผมว่าเป็นนัตสึนะฮะนัตสึ เวลาผมเจอตอนอยู่แรง เพชรสามเนี่ยรู้สึกอึดเป็นพิเศษมากเลยไม่รู้ว่าธาตุน้ำผมกระจอกหรือเปล่านะ แต่ธาตุน้ำผมก็มีจระเข้แล้วก็ลูเดียสซึ่งตีไม่เข้าเลยครับ ค่อนข้างอึดมาก ส่วนเมลิโอดัสก็นั่นแหละครับ ดัตก็ยังคงเป็นดัตอยู่ แล้วก็ ธาตุน้ำผมว่าตัวชน น่าจะบินสเลเยอร์แหละ อันนี้ผมมาเช็คดูนะว่าผมปั้น ตั้งแต่มันเป็นร่างหกดาวนะนี่ครับ ยังไม่รับบี้แล้วกันปล่อยไว้อย่างนี้ เสียดายนะสลับเป็นร่าง hyper ไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ตัวจุติ อ่าโคลาโบซึ่งมันไม่น่าจะกลับมาแล้วล่ะ เนี่ยครับขาด อ่าเทวทูต สองตัวนะฮะ เสียดายมากเลย ที่ ไอ ดี นี้ไม่มี แต่ไม่เป็นไรครับใช้ร่างอันต้าไปก็ได้ ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ อันนี้จระเข้นะครับ อันนี้ตัว hyper ที่ต้องใช้นี่ผมก็เก็บมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะใช้กบแดงยัดไปเพิ่มเติม เดี๋ยวรอดูก่อนเพื่อได้เบาแสง แล้วขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ